สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งผักกล่องโฟมนะคะ หลังจากลงกล่องได้ประมาณ 7-8 วันนะคะ อันนี้เป็นฟินเล่นะคะ กล่องนี้สิเห็นว่าน้องเริ่มโตขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักกาดหอมนะคะ เป็นสลัดนะคะ แต่ว่าสายพันธุ์เห็นเขาเอิ้นว่าผักกาดหอมนะคะ ตัวนี้สิใหญ่ไวกว่าหมู่นะคะ อันนี้เป็นคอส เป็นกรีนคอสนะคะ คอสใบตรง ส่วนอันนี้จะเป็นเรดคอส เป็นคอสใบแดงนะคะ เป็นสีแดง สวยงาม เติบโตได้ถือว่าโอเคค่ะ ได้ดีนะคะ น้องไม่เหี่ยว มีอยู่ประมาณ เห็นต้นหนึ่งนะคะ ที่มันเหี่ยวนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องพิเศษนะคะ ที่เฮาใส่ปุ๋ยน้อยกว่าหมู่นะคะ กล่องเนี้ย มาเบิ่ง ก็สังเกตว่าน้องก็โตเท่าๆกับเพื่อนอยู่นะคะ รอดูอีกว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะโตเท่าเพื่อนไหม ทันเพื่อนไหมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาคือก็ใหญ่ทันหมู่อยู่นะคะ กล่องพิเศษนี่เฮาอีปลูกหลายๆสายพันธุ์นะคะ สังเกตว่าอีมีหลายๆชนิดนะคะ ในกล่องเดียวนะคะ กล่องนี้จะใส่ปุ๋ยน้อยกว่าเพื่อนนะคะ มาเบิ่งกล่องอื่นค่ะ กล่องนี้จะเป็นพันธุ์ เอ๊ะ บ่แน่ใจว่าเป็นโอ๊กหรือว่าเป็นคอรัสนะคะ ถ้าใบมันจะคล้ายๆกัน ตอนโตนะมันสิแยกออกอยู่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโอ๊กค่ะนี่ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ แล้วก็เรดโอ๊ก อันนี้เรดโอ๊กค่ะ ใบสีแดงๆ กินแซ่บเบิดนะคะ ถ้าคนมักสลัด รู้สึกว่ามันอร่อย แต่ถ้ากรอบแด่ก็จะเป็นฟินเล่นะคะ จะกรอบดี สังเกตว่าลังโฟมฝากล่องมันอีมีแบบ เอาอัน เขาเอิ้นอะไร ที่ติดกล่อง เอามาติดไว้ เพราะว่าโฟมเวลาถูกแดดมันอีลอกนะคะ เราต้องติดไว้แบบนี้ เบิ่งระดับน้ำค่ะ ยังถือว่าโอเคนะคะ ยังไม่แห้งมาก ให้หมั่นเบิ่งน้ำบ่อยๆนะคะ เผื่อน้ำแห้งค่ะ ให้ผสมจากข้างนอกแล้วก็เอามาเติมเลยนะคะ ผสมปุ๋ยอะค่ะ อันนี้เป็นกล่องที่ปุ๋ยน้อยนะคะ สีจะแตกต่างกันเบิ่งนะคะ สีของน้ำปุ๋ยจะต่างกันนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ปกติที่ใส่ กล่องนี้จะเป็นปุ๋ยน้อยกว่าเพื่อนนะคะ กล่องนี้ลดปุ๋ยไปประมาณสองส่วนนะคะ แต่ที่ใส่เพิ่มมาก็จะเป็น EM ที่เราหมักเองนะคะ น้ำก็จะต่างกัน อันนี้รากค่ะ เบิ่งราก ระบบรากก็บ่ต่างกันนะคะ ยังดีอยู่ค่ะ ยังคล้ายๆกันนะคะ กล่องที่ใส่ปุ๋ยปกติกับปุ๋ยที่ลดน้อยลงอะค่ะ ก็รอเบิ่งตอนใหญ่อีกเทื่อนึงค่ะ ว่าน้องอีต่างกันบ่ค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะมาดูอีกว่าน้ำจะแห้งไหมนะคะ แต่ประมาณ 2 อาทิตย์ที่เราลงกล่องโฟมไป น้ำเขาก็อีเริ่มแห้งนะคะ ให้เรามาเติมน้ำนะคะ ข้อยอีบ่เติมน้ำปุ๋ยนะคะ ข้อยจะเติมน้ำเปล่าลงไปเลย ตอนค่ำๆเย็นๆนะคะ มืดแหน่จักหน่อย ให้เราเอาไฟมาส่องดูนะคะ ว่ามีหนอนมีแมลงไหมนะคะ เพราะว่าหนอนแมลงเราจะเห็นดีเห็นชัดตอนกลางคืนนะคะ สำหรับมื้อนี้ลาแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า